กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาที่ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับเราจะพามาดูอีกหนึ่ง deck ที่พี่ลองจัดแล้วปรากฏว่า เฮ้ยแม่ง เก่งอะเก่งแบบ ไม่คิดว่ามันจะเก่งอะนะฮะคือเคยคิดว่ามันน่าจะดีขึ้น แต่ไม่คิดว่าแม่งจะโหดและเก่งขนาดนี้นะครับนั่นคือ deck ของ Gyarados นะครับ Gyarados นะครับถามว่าข้อดีคืออะไรนะครับบางคนเห็นแบบพี่มึงใส่การ์ดผิดเปล่าไม่ผิดครับ Gyarados เวอร์ชันปกติเลยนะครับเป็น art ปกติเลยนะฮะไม่ EX นะครับข้อดีของ Gyarados เวอร์ชันไม่ EX นะครับคือเวลาคุณตายแล้วเนี่ยนะครับคุณไม่เสีย 2 แต้มคุณเสียแค่แต้มเดียวนะครับแล้ว Gyarados เวอร์ชันที่ไม่ใช่ EX เนี่ย damage ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ 4G ตี 100 ครับคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า 4G ตี 100 มันค่อนข้างเบาครับเพราะว่าการที่คุณจะเติมจี้น้ำเข้าไปได้ถึง 4G อ่ะค่อนข้างช้าครับคุณต้องกินเวลาถึง 4 turn ครับแต่ตอนนี้พอมันมีมานาฟี่เข้ามาครับคุณจะสามารถเติมจี้ 4G เนี่ยได้ภายในระยะเวลาแค่ 2 turn ครับแล้วยิ่งคุณมีเทรนเนอร์ใบใหม่โผล่เข้ามาให้คุณอีกครับนั่นคือการ์ดดอนครับดอนแม่งดึง Energy ขึ้นไปได้อีกครับฉะนั้นหมายความว่า turn 3คุณเอา Gyarados ขึ้นไปตบได้แล้วครับ นะครับถ้าแบบมือคุณดีๆเลยนะดีแบบดีจ๋าๆเลยนะแม่ง ตีได้เลยครับคือแบบแม่งโหดโหดจริงโหดจังโหดมากนะครับคือเวอร์อะคือเวอร์วังครับเป็นการที่เวอร์วังครับมันทำให้ Gyarados เนี่ยขึ้นไปตีได้เร็วครับแล้วข้อดีของ Gyarados เวอร์ชันเก่าเนี่ยนะครับส่วนตัวนะพี่ว่า skill มันดีกว่าเวอร์ชัน EX ด้วยซ้ำนะครับ EX เวลาคุณตีติดเนี่ยนะครับมันจะสุ่มดิจี้แม่งทั้งกระดานเลยครับโดนตัวไหนก็ไม่รู้ครับ แต่ Gyarados เวอร์ชันนี้ครับมันจะดิจี้ตัวที่มันตีด้วยอยู่ครับ คุณนึกถึงสภาพนะถ้า pokemon ฝั่งตรงข้ามเป็น pokemon มังกรครับไม่ว่าจะเป็นไคริวก็ตามนะครับหรือเป็นเวอร์ชันมังกรแบบของเจซินเทียทั้งหลายแหล่นะฮะ ที่แบบมันต้องใช้ 2G แล้วใช้ 2 ธาตุอ่ะคุณนึกออกใช่ไหม ถ้าแม่งดิสไปโดนจี้ที่แบบมันมีอยู่อันเดียวแล้วจี้นั้นไม่ขึ้นอ่ะอีกฝั่งแม่งตายเลยนะครับปัญหาของเขาคือแบบเจอ deck มังกรคุณจบเลยหรือถ้าคุณเจอ deck อื่นครับที่แบบตีเช่นดักลงดักอะไรอย่างเงี้ยอีกฝั่งจะไม่สามารถไปติดจี้ที่แนวหลังตัวอื่นได้เลยครับเพราะจี้หายเขาต้องติดจี้เพิ่มพูดง่ายๆคือทุกครั้งที่เขาเจอ Gyarados ตัวนี้เข้าไปนะครับ เกมเขาจะถูกหยุดครับจี้เขาไปต่อไม่ได้แต่คุณยังสามารถทำอย่างอื่นได้นะครับคราวนี้บางคนบอกพี่มันโดนตบ2ทีแม่งก็ตายถูกต้องนะฮะถูกต้องนะครับคุณติดเคสเป็น170นะครับคุณกันการ last shot ได้แน่นอนนะครับ170คุณไม่โดนใคร last shot แน่ๆยกเว้นสายฟ้าแต่สายฟ้าก็ไม่มีนอกจากแซปดอสนะครับที่แม่งดีดดีๆฮะนะครับแล้วคราวนี้ต่อให้คุณโดนเขาตีตายนะครับเขาจะเสียจี้ไปถึง2เม็ดและเสียไปถึง2 turn Gyarados คุณตายโอเคครับแต่มันเสียไปแค่1ครับ คุณเอามอนของคุณตัวหลังอะนกน้ำขึ้นไปตีก็ได้ คุณเอา Gyarados ตัวที่ 2 ขึ้นไปตีก็ได้นะครับมันคุ้มครับ มัน work กว่าอยู่แล้วครับนะฮะแล้วถ้าตัวที่แบบเขาจี้ติดเยอะๆ แล้วมันหมดอะเกมเนี้ยช่วงนี้คือใคร distribute energy ได้ดีกว่าคนนั้นคือชนะ ใครจี้ช้ากว่าคือแพ้ครับ ถ้าจี้เขาหมดกระดานยังไงคุณก็ชนะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน work ครับคอนเซปต์มานาฟี่เป็นตัวเติมครับมากิคาร์ฟนะฮะคือติดจี้แล้วหนีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้มากิคาร์ฟนะครับหรือคอยคิงนะครับเวอร์ชันใหม่นะครับเวอร์ชันเก่าเราไม่ใช้นะครับ นกน้ำไม่ใช้ EX นะครับ EX แม่งหนัก deck เกินไปนะครับต่อให้มันมี 3G ตี 80 ก็ตามอันนี้ 60 นะครับแล้วมันมีดีดเหรียญถ้าอีกฝั่งชาคุณ stall ได้1 turn นะครับคุณจะดึงได้1 turn เลยนะครับโปเกบอลคุณใส่ 2 ใบยังก็ต้องมีไว้อยู่แล้วนะครับมานาฟี่ใส่ไว้ 2 ตัวนะครับยังไงก็ต้องมีนะครับ pokemon คอมมูเอาไว้เพื่อ trade หาการ์ดนะครับใครจะลดคอมมูเหลือใบเดียวก็ได้นะครับแล้วอีกใบหนึ่งใส่เป็น X Speed ก็ได้นะครับ X Speed สำหรับ deck นี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เพราะ Gyarados มันหนี 4 ครับ ต่อให้ X Speed ไปคุณดิส 3G ไม่คุ้ม Gyarados ขึ้นแล้วต้องปล่อยตายอย่างเดียวนะครับ แต่ X Speed เอาไว้ใส่สำหรับตอนเปิดเกม เช่น สมมุติว่าถ้าคุณแบบตอนแรกได้ตัวอะไรได้นกน้ำใบถัดมาเป็นมานาฟี่อยากติดจี้มานาฟี่แล้วเร่งเลยอะไรแบบนี้แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ turn แรก turn เดียว เพราะฉะนั้นส่วนตัวพี่มองว่าถ้าคุณจะใส่ X Speed คุณต้องใส่ 2 ใบ ซึ่งถ้าคุณใส่ 2 ใบเนี่ย คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอาอะไรออกนะครับ เคปคุณเอาออกไม่ได้ยังไงก็ต้องมีนะครับโปเกบอล2ใบยังไงคุณต้องมีนะครับคอมมูอาจจะออกได้ใบหนึ่งนะครับ Professor Oak ยังไงต้องใส่ 2 ใบนะครับมิสตี้นะครับ deck นี้นะครับมิสตี้จะเป็นอีก1 win condition ถ้าคุณดีดติดยังไงคุณก็ชนะเพราะ Gyarados คุณออนไลน์ได้เร็ว แล้วเวอร์ชันนี้แม่งโหดนะครับมันดิจี้ไปดิจี้มาได้ตายก็ไม่เครียดอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นมิสตี้เนี่ยโหดนะครับไซรัสยังไงก็ต้องใส่ไว้1ซาบีน่าใส่ไว้1นะครับ2ใบนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับซาบีน่าเอาไว้ขัดนะครับคุณต้องขัดนะครับแล้วส่วนไซรัสเอาไว้ดึงขึ้นมาเพราะว่า Gyarados เนี่ยมันตี 100 มันไม่ one shot ถ้าเขาหนีไปคุณต้องลากมันกลับขึ้นมานะครับหลักการมีแค่นี้นะครับดอนใส่ไว้1ใบนะครับเอาไว้ดึง Energy นะครับไม่ได้ดึงให้ Gyarados แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีมานาฟี่ขึ้นนะครับมานาฟี่ติดจี้ไปนะครับ turn 1นะครับคุณตีปุ๊บ Gyarados คุณจะมี1จี้ turn 2ติดจี้ Gyarados คุณมานาฟี่อันนี้กลายเป็น3นะครับ คือไม่มีประโยชน์ครับ turn หน้าเอา Gyarados ขึ้นติดจี้ก็ 4 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดอนเนี่ยคุณจะไม่ใช้ที่มันก็ได้ แต่ดอนเนี่ยพี่เอามาไว้ใส่สำหรับนกน้ำนะครับคำถามคือยังไงวะพี่นะครับ เช่น turn 1คุณมีนาฟี่ขึ้นไป turn 2คุณมีปากาโฮของคุณนะมีคอยคิงกับนกน้ำนะครับมานาฟี่ดีดจี้ติดปุ๊บนะครับนกน้ำได้ 1ปลาได้ 1 เป็น 2 ถูกป่ะคุณเอามานาฟี่หนีนะครับนกน้ำขึ้นแล้ว draw energy ครับจากปลาครับจากคอยคิงขึ้นไปที่นกน้ำติดที่นกน้ำนกน้ำคุณออนไลน์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคอนเซปต์ดอนเนี่ยนะครับเอาไว้ใช้กับ articuno หรือว่านกน้ำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณลองตัดสินใจดูครับว่าคุณจะเอาดอนออกหรือเปล่านะฮะถ้าเอาดอนออกก็ใส่เป็น X Speed เข้าไป แต่ส่วนตัวพี่แล้วพี่รู้สึกว่าไม่ work ครับพี่ลองปรับแล้วครับพี่ว่า combo แบบนี้ work สุดแล้วนะครับ นะฮะแต่บางคนบอกว่าพี่มิตตี้ผมไม่เคยติดคุณจะเอามิตตี้ออกเปลี่ยน SP 2ใบก็ได้อันนี้แล้วแต่นะนานาจิตตังเลยนะครับเพราะฉะนั้น line up จะเป็นตามนี้นะครับคอนเซปต์การเล่นคือตามนี้นะฮะเมื่อเข้าใจคอนเซปต์การเล่นแล้วเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay เล่นกันยังไงเราไปดูครับไปฮะลุยครับ มาจับคู่ไปครับทุกคน โอเคเริ่มคนที่2นะฮะ มือผมมันจะแย่ไปไหนวะเอาจริงนะ โอ้โห มือเขานี่โคตรดีอ่ะ ดูดิไอ้เหี้ยบอล2โอ๊ก2แม่งเหลือ10แล้วอะ turn แรกแม่งได้มา10ใบอะ แล้วดูมือกูนี้ อือหือ ดูว่ายังไงครับผมทำอะไรไม่ได้จริงๆครับไม่ได้จริงๆคือเจ็บมาก โอ๊กอย่างเดียวเลยครับผมทำอะไรไม่ได้เลยครับมือโคตรบอดนะฮะ โหให้กูคอมมูกับใครเพราะคุณรุนช่อง ผมโดนเขา40แล้วแน่ๆนะครับ turn หน้า คอมมูก่อนก็ได้ครับ คอมมูมาก็จะเป็นปากาโฮนะฮะ นี่ไง บางคนถามทำไมพี่มึงรู้โธ่ แม่งมีใบเดียวทั้ง deck ติดจี้นะครับ แล้วก็ เผื่อเขามีอะไรมาแปลกๆนะฮะผมเคสไปก่อนผมให้มานาฟี่ผมตายไม่ได้นะครับ เผื่อแม่ง turn หน้าแปลงร่างมาแปลงลงแปลงร่างนั่นไงกูกะแล้ว มึงต้องมาโอ้โห เช็ดเท่ เชี่ยเอาจริงเหรอพ่อ มิตตี้ ขอหนึ่งจี้เอ้ยเหี้ยสวย เกมเลยนี่ว่า นี่มัน GG เลยนี่ว่า เช็ดเค เอาเรื่องนะฮะ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวดูฝั่งนู้นยังไงนะครับ สู้ว่ะเขาสู้อ่ะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเก็บได้เรื่อยผมมีซาบีน่าด้วยนะครับ turn หน้าผมเก็บได้หนึ่งแล้วผมก็ จะตีนะฮะ ผมมีดอนนะครับผมยังมีแนวหลังไว้แบบ คอยจัดการเขาได้อยู่นะฮะ Hyper Beam ไป support ใช้ไหมใช้ไหม ไม่ใช้ครับเขายังทำอะไรผมไม่ได้ครับ เขาขึ้นมาตีก็ได้ประมาณ60นะครับ เดี๋ยวดูว่าแปลงร่างหรือเปล่าแปลงร่างนะครับตี60นะครับ ต้องติดผ้าคลุมนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าเขาทำทำไมวะ ผมไม่เข้าใจว่ะทุกคนนี่ไงยอมแพ้แล้วนะฮะ คืออย่างที่บอกนะครับข้อดี deck นี้คือมันตายได้เรื่อยๆนะครับแล้ว Gyarados เนี่ยนะครับ Hyper Beam อันนี้เวอร์ชันนี้ผมว่าดีกว่าเวอร์ชันใหม่อีก คือมันดิจี้ชัวร์ๆครับนะฮะคือคุณตีเพลินๆได้ครับไอ้พวกแบบ deck มังกรทั้งหลายแหละเจอนี่แหงนหมดนะฮะคือแม่งเป็น Dragon Killer ที่แท้จริง นะฮะอ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับ มาอีกสักเกมครับทุกคน โอ้โหเริ่มก่อน ไม่ค่อยดีเลยฮะแต่ว่าโอเคแล้วครับ อ่ะ เริ่มก่อนก็ได้วะ โอ้โห เราเจอมังกรทีเด็ดในตำนานนะฮะ อันนี้ผมต้องแปะเคปเลยถูกป่ะเผื่อแม่งดีดติด2เหรียญขึ้นมาหน้าสั่นอีกนะฮะ end turn ก่อนครับ ผมว่าเขาต้องติดจี้เพื่อตีครับเพราะคงไม่ปล่อยให้มานาฟี่ผม gen ได้เรื่อยๆนะฮะ เขาต้องติดจี้ตีครับผมว่าเขาคงไม่ไปติดจี้แนวหลังนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวดูว่ายังไงแต่ผมว่าผมจะเอาออกนะครับเอาเขาลงนะครับ สวย โอเค30นะครับ โอเคผมมีดอนนะฮะ แต่ว่าผมจะเอาตัวนี้ออกไปก่อนเพราะว่าเขาไม่มีตัวไหนตีได้เลยครับผมซาบีน่าทิ้งก่อนเลยครับ ผมต้องการเติมจี้ให้ได้2 turn นะฮะ โอเคมาชาโดนะครับ ผม เขายังทำอะไรผมไม่ได้อะเพราะฉะนั้นผมยังไม่แปลงดีกว่า นี่ครับเก็บไว้เอ้ยแปลงไปเลยก็ได้ครับ ถ้าโดนลากก็เอานกน้ำขึ้นนะครับ โอเค โอ้จี้เขา distribute ดีนะ เขาจะไม่ติดจี้ที่มาชาโดแน่นอนนะครับอันนี้ confirm ไม่ติดที่มาชาโดแน่นอน เขาจะไม่เสี่ยงแบบ distribute จี้ออกมาเพราะว่าเขาจะไม่เสียน้ำครับ เฮ้ย อ๋อจะดีดให้ได้ คือมึงจะดีดให้ได้ว่างั้นเถอะ ได้ดิ ก้อย เอาจริงแล้วเขาไม่ควรทำแบบนี้เลยอ่ะ ผมวัดใจเลยดีกว่า วัดเลยวัดเลย ขอ2จี้1 2จบ ไม่จบไง ไม่จบไง คือนี่หนี อ๋อผมใช้มิสตี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมดอนไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเขาได้ผมไป1แต่ผมเอาเขาคืนได้นะครับ ผมเอาเขาคืนได้ นะฮะ Ocean Gift นะครับ ทุกตัวของเราพร้อมลุยนะฮะ ไม่มีประโยชน์หรอกแกชอมอ่ะต้องใช้อีก2 turn นะครับ turn หน้าผมจะตีนะครับ เขาติดได้1แล้วเขาต้องเลือกว่าจะมาชาโดขึ้นหรือจะใครขึ้นนะครับ หาใหญ่หาเจ๊ดิ รู้ว่าหาเจ๊กูรู้ว่ามึงหาเจ๊อยู่ อ้าว อ้าว เอา วีทีดิ ยิงให้เสียนะฮะ supporter ไม่ใช่ครับตีเลยครับ เราได้1นะครับถ้าจี้เขา distribute ไม่ดีนะผมชนะเลยครับ ถ้า turn หน้าเขาไม่ใช่จี้น้ำนะ เพราะเขาต้องติดจี้นะครับติดเมอร์ชาโดครับแล้วเขาทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ ชัยรัตน์ก็มีประโยชน์ครับซาบีน่าผมให้มานาฟี่เลย จะเล่นอย่างนี้นะฮะ <laughs> พูดได้คำเดียว พูดได้คำเดียวจริงๆไอ้หนุ่ม GG GG นะฮะ คือเขาตีผมไม่ตายแล้วต่อให้เจขึ้นนะครับช็อตเมื่อกี้คือเขาทำผมไม่ได้แล้วครับเขา one shot ผมไม่ได้ด้วยเจแล้วผมตีจี้หายครับคือมังกร deck นี้ผมบอกแล้วแม่งจี้หายคือวินาศ นะฮะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูจริงจัง deck เนี้ยมันโหดนะข้อดีข้อเสียที่พี่บอกแล้วครับคือการที่มันไม่มี EX เลยแล้ว Gyarados มันขึ้นมาแล้วแล้วตอนเนี้ย ด้วยการที่มันมีการ์ดเสริมจี้ Gyarados แบบเวอร์ชันเก่าเนี่ยค่อนข้างดีครับ damage 101ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะแล้วตีเสร็จดิจี้ด้วยไม่ได้ขี้เหร่เลยครับค่อนข้างดีเลย นะฮะเพราะฉะนั้นคุณลองปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับนกน้ำก็ช่วยคุณขัดได้ครับบางจังหวะขึ้นไปขัดได้เหมือนกัน นะครับหนี1ด้วยเพราะฉะนั้น deck เนี้ยค่อนข้างดีทำให้คุณตายได้3ตัวนะครับแต่อย่างถ้าแบบเป็น deck ปกติทั่วไปอ่ะมานาฟี่คุณตายปุ๊บ Gyarados คุณตายไม่ได้เลยนะ EX คุณห้ามตายแล้วนะเกมจบแต่นี่คือ Gyarados ตายช่างแม่งเอา Gyarados อีกตัวขึ้นไปตบก็ได้นะครับหรือจะเอานกน้ำขึ้นไปตบดีจี้วัดใจก็ได้ครับเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ